สวัสดีจ้า รายงานข่าวสาวปอพราน อ่านี่ก็ ไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นอันตรายเด้อถ้ามันเป็นก็ต้องเป็นแหละเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำแลงแล้ว ก็เยอรมนี อ่าเป็น ทุ่งชายทุ่งท้ายหมู่บ้าน ไม่มีคนดอกมีแต่ฉันนี่แหละก็คือออกมาเห็นอากาศมันดีก็เลยออกมาปั่นจักรยาน แล้วมาหาเลาะถ่ายรูป อันนี้ก็เป็นทุ่งข้าวโพดเด้อนี่เด้อ นี่ข้าวโพด ทางฝั่ง ทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพวกข้าวบาเล่ ข้าวสาลี นี่ แล้วก็เป็นถนน <laughs> แล้วก็เป็นฉัน <laughs> ฉันครูออด้วยจะเด้อนี่ก็คือ อ่าถ่ายให้ดูปั่นจักขี่จักรยานดาแกเอ้ย ทำให้ดูพอคือ <laughs> บรรยากาศดีบรรยากาศดีน่ากลัวไหมมันก็ ก็ปลอดภัยอยู่นะ เพราะว่า มันก็เป็นเมืองที่เขาค่อนค่อนข้างปลอดภัยเนาะ เอ่อในเมืองนอก แต่ว่าก็ต้องไม่ประมาทนะออกมาแล้วก็ต้องระมัดระวังตัวเหมือนกันแต่ทำไมไม่เห็นมีคนหรอ ก็คือคนเขาก็อยู่ในบ้าน มันทุ่มกว่าๆแล้วเนาะ แต่ฉันก็ กำลัง กำลังได้ การทำ คลิปหรือทำวิดีโอเพื่อจะลง YouTube ก็พูดกันตรงๆเลยเนาะได้รับคำแนะนำจากน้องเพน เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรใหม่ๆที่เรามีข้อมูลเรามีรูปถ่ายเรามีเรื่องราวเล่าให้ฟังได้ทำไมเราไม่ทำเนาะทำไมเราไม่ทำที่ไม่ทำก็คือมัน เทคนิคต่างๆมันไม่เป็นทำไม่เป็น พอดีเจอน้องเพนได้ให้คำแนะนำ เอ่อก็เลยเกิดความรู้สึกว่าอืมมันมีแรงบันดาลใจนะว่าควรจะทำอะไรยังไงบ้างเพราะฉะนั้นเราก็เลยมากัน มากันกับเพื่อน เฟอร์รารี่สีแดงของเราจักรยานคู่ใจเด้อจักรยานสีแดงนี่เห็นไหมเราต่อไปเราคงจะหาไอ้ที่เซลฟี่อะเนาะเนาะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อได้เห็นภาพมุมไกลๆไม่ใช่เห็นแต่หน้าเห็นแต่หน้าเออเร่ออยู่ <laughs> รายงานข่าวอันนี้ก็คือข่าวบาเล่เด้อนี่เด้อนี่ข่าวบาเล่ ทางฝั่งโน้นก็จะเป็นเอ่อ ข้าวโพดก็เป็นเขาคือกันแหละเนาะ ก็จะมีหลายอย่างที่เขาปลูกกันนี่กัน นี่ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเป็นจังหวะดีที่ได้มา ถ่ายทำแล้วก็มีแรงบันดาลใจ ขอบคุณน้องเพนมากๆนะ น้องเพนอ่างทอง นะที่ให้ คำแนะนำในการทำลง YouTube นั่นก็ฝากติดตามเด้อ ผู้ที่สนใจเรื่องราวจากสาวปอพราน รายงานข่าว จากเยอรมนี ครูออจ้า อยู่ดีมีแฮงจ้า เด้อ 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 <laughs>